แบบเรียนคณิตศาสตร์ สีทั้งเล่ม ของอมรินทร์ Education ได้รับอนุญาตทุกเล่ม พร้อมจำหน่าย อันนี้เป็นป หนึ่ง ป สอง สีทั้งเล่ม ได้รับอนุญาต ครับ ฝากพิจารณาด้วยครับผม หนังสือดีมีคุณภาพราคาไม่แพงมาก หนึ่งร้อยสิบบาท นะครับ อ่ะ เราไปแบบรวดเร็วเลย พรีเซนต์เสนอขายแบบรวดเร็ว เก้าสิบห้า บาทนะครับ ของอมรินทร์ Education ครับผม สีทั้งเล่ม นะครับ น่าใช้กระดาษ ปอน A อย่างดีนะครับผม ได้รับอนุญาตเรียบร้อย ฝากพิจารณาด้วย ครับ โอเค ป สี่ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดแล้ว นะฮะ ก็มีทุกเล่มเหมือนกัน ได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยเหมือนกัน นะฮะ ราคาไม่แพงมาก แบบฝึกหัดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบห้า บาท ครับผม ฝากพิจารณาด้วย ครับ นะฮะ นี่ครบทุกเล่มนะฮะ อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนกระทรวง เล่มหนึ่งเล่มสองครับผม นะครับ ก็จะมีเนี่ยเติมคำ นะว่างเปล่าแต่ใช้กระดาษปอนอย่างดี ครับผม ฝากพิจารณาด้วย โอเค นะครับ เล่มหนึ่งเล่มสอง ครับผม ครับ เรียบร้อย จนมาถึง แบบเรียนภาษาอังกฤษ ครับผม นะฮะ ราคาไม่แพงมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ มาตรฐาน นะฮะ อมรินทร์ Education ครับผม สีทั้งเล่มนะครับผม ฮะ เดี๋ยวไงเรื่องแผนการสอนผมจะถามให้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นใบ รับประกันคุณภาพนะครับ ของภาษาอังกฤษก็ จะเป็นใบรับประกันคุณภาพอยู่แล้ว เกือบทุกสำนักพิมพ์ นะครับผม นะฮะ นะ อันนี้ปสอง สีทั้งเล่ม นะครับผม เดี๋ยวแผนจัดการเรียนรู้รายชั่วโมงผม นำมาให้ครูอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ ใบรับประกันคุณภาพเอกชน นะฮะ ครับผม นะฮะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะฮะแบบฝึกหัดเก้าสิบบาท นะฮะแบบเรียนก็ อาจจะแรงกว่านิดนึง นะครับผมอันนี้เห็นไหมครับ Your Star สีทั้งเล่มครับผม ประกันคุณภาพครับผมฝากพิจารณาด้วยครับผม น่าใช้นะฮะ อ่าแล้วเนี่ยครับผม ภาษาอังกฤษนี่น่าจะเป็นทั้งแบบเรียนแบบฝึกนะครับ ที่ เอ่อจะเป็นสีทั้งสองเล่มเลยนะครับผม ของ Amarin Education ครับผม ยังไงฝากพิจารณาด้วยครับผม นะฮะ ครับผม แต่เรื่องการดูแลต่างๆก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้ของป .หก ครับผม โอเคครับ นะฮะยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับผม นะฮะ ครบทุกระดับชั้น ป .หนึ่ง ถึง ป .หก ครับผมขอบพระคุณมากครับ ท่านผอ.ท่านผู้ช่วยครูอาจารย์ทุกท่าน ฝากพิจารณาด้วยครับผม ขอบคุณครับ